ตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม
เพลงอะไร สุดฤทธิ์สุดเดชใครอยากได้ล่ะ และผู้ที่ได้ก็คือ
โอ้ยเพลงนี้มันต้องสุดฤทธิ์สุดเดชคนที่ต้องสุดฤทธิ์สุดเดชที่สุดก็ต้องเป็น
ต่อไปคือเพลงนี้ครับ
ไม่อยากให้เธอ ไม่อยากให้เธอร้องไห้
ไหว้กราบครูก่อนขอ
อยู่ที่เธอ
และผู้ที่ได้เพลงนี้ก็คือ
แจซอน
ให้คนไม่รักดี
โอ้ยสุดยอดอ่ะ โดนอ่ะ
โอเค ก็ขอให้ทุกคนพยายามนะครับ เพลงเราก็มีแค่นี้
ยังเหลืออีก
ไม่ต้องร้องไงร้องเพลงธีมอย่างเดียว งั้นเรามาฟังเพลงนี้กันว่าใครจะได้ไป มาเลยครับ
อุ้ยหนูชอบพี่นะพี่ดาเดเฟล พี่ดาเดเฟล นิวตี้ชอบพี่ดาเดเฟล ใช่
เพลงอะไร เราไม่รู้เหรอ ผู้ที่ได้แล้วจะรู้ไหมว่าใครจะได้ร้องจริงๆนิวตี้เอาเชิญคุณครูมอบครับ
ผู้หญิงเหลือใครมามั่นใจ
หนึ่ง
ก็มีสองคนเสียง มอบเลยละกัน
กุญแจซอน เอาไปให้นิวตี้เลย
รอดแล้ว
ใจหาย
เราไปว่ายน้ำเถอะ
ชวนกันไปว่ายน้ำถ้าอย่างนั้นอย่าเพิ่งว่ายเอาเพลงนี้ไปก่อน ถ้าใครได้ก็รู้อยู่แล้วว่าอีกคนเป็นใครเปิดพร้อมกัน เปิดพร้อมกัน
ทำไมความรักที่เธอนั้นลืมเก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อน
โอเคเชิญสุภาพบุรุษคนสุดท้ายไปรับโจทย์ได้ และเพลงสุดท้ายคงไม่ต้องสงสัยว่าใครจะได้รับไปคุณแจซอนหนูต้องเจอกับเพลงนี้ครับ
ได้ได้ ใช่ไหมที่อยู่ตบ ใครก็ ได้นะ
โอเค ไม่ต้องสงสัยค่ะ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยว ก็จะขออนุญาตแนะนำ คุณครู แต่ละท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะได้เป็นหน้าที่ของคุณครู Voice ที่จะ ให้ข้อมูลหรือคุยกับเราเรื่องคีย์เรื่องอะไรต่อไป งั้นผมแนะนำ acting ก่อนละกัน เริ่มจากครูปอยนะครับ จากซ้ายมือของนักเรียนนะครับครูซอ ถัดจากครูซอมาใส่กางเกงสีแดงชื่อครูนุชครับ
นุ้ยก็เป็นผู้ชายเหมือนกันนะคะ
สีม่วงกางเกงสีม่วงครูเฟียส และคุณครูหัวหน้าทีม acting ครับครูเก๋สามมิติ ทั้งหมดกับหลังหัน ทางด้านนี้นะครับจากขวามือสุดของเรานะครับก็คุณครูปอย ซึ่งเราก็ได้เห็นกันมาทุกๆการออดิชั่นแล้วนะครับถัดมาคือคุณครูบี ต่อมาคือหัวหน้าทีมร้องครูกบ รู้จักไหมครูกบสวนิตเจ้าของเพลงฮิตปอบหยิบ ต่อไปคุณครูปุ้มคณะกรรมการของเรา และคนสุดท้ายเสียอู๊ด
พี่
คุณครูแก๊ปครับ
ผมติดใจคนนู้นเลย คนแรก
เดี๋ยวต่อไปคุณครูกบก็จะชี้แจงและอธิบายบรีฟคร่าวๆว่าการเรียน voice จะมีอะไรบ้างและโจทย์เพลงที่เราได้รับไปวันนี้เราจะต้องมีขั้นตอนกระบวนการในการทำงานอย่างไรกันบ้างพอเสร็จทางฝ่ายครูร้องแล้วครู acting ก็คงจะพูดคุยกับเราพอสมควรแต่ว่าคุณครู dance ตอนนี้คือคุณครูเป็ดโดนเป็นแบบเป็ดลมควันนะเข้าใจป่ะ โดนไอ้ไฟที่เอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์มันตะการมากก็เลยทำให้ครูสูดลมควันมากเกินไปหมดสติ ก็เลยแต่ตอนนี้ ปกติแล้วแต่ว่ายังแบบยังต้องการการพักผ่อนอีกนิดหน่อยนะครับก็เลยครู dance ที่เหลือก็ไปดูแลประคบประหงมพยาบาลคุณครูเป็ดไปนะครับแต่ไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยวก็คงจะมาเจอกันแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขอ มอบห้อง classroom นี้ให้กับคุณครูทั้ง2คลาสครับขอบคุณครับ
นั่งได้ไหมคะ
หน้าของเราเลย
นั่งได้ไหมยืนแล้วมันอ้วน
นั่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวบังให้
ก็คืออย่างนี้ค่ะ
ถึงว่าคุณโกะ
ยัง
ยืนแล้วมันอ้วนจริงๆ
ค่ะก็คือว่าเนื่องจากเราเจอกันเป็นครั้งแรกนะก็จะมีพี่มีครูปอยครูแก๊ปที่เป็นหน้าใหม่ นะแต่ว่าเราก็เต็มที่เช่นเดียวกับครูพุ่มและครูบีอยู่แล้วคราวนี้ซีซั่นนี้เนี่ย พี่ๆอยากให้น้องๆได้เนื้อหา เพิ่มมากขึ้นไม่ต้องตกใจมันไม่ใช่ทฤษฎีอะไรมากมายแต่ว่ามันคือ หลักการที่เราเอามาจากการปฏิบัติ ซึ่งพี่ได้ฟังน้องๆร้องแล้วคือเสียงดีทุกคนนะแต่ความเข้าใจบางอย่างอาจจะขาดหายไปเพราะว่าเราเป็นนักร้องเรามักจะไปนึกถึงเนื้อร้องกันใช่ไหมนึกถึงเรื่องของเสียงเมโลดี้ด้วยแต่ว่าเมโลดี้สำคัญมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ครูกบกับครูแก๊ปก็จะมาช่วยเติมในเรื่อง part ของดนตรี คือความเข้าใจอย่างที่เราเล่นดนตรีอยู่อย่างเงี้ยแต่มาใช้กับเสียงร้องยังไงนะแล้วก็เทคนิคที่ทุกคนมีพื้นฐานดีอยู่แล้วมีนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาปรับกันทุกอย่างเพื่อให้เข้าใจด้วยตัวเองว่าแล้วฉันจะร้องเพลงนี้อย่างไรดี ในแบบที่เราเข้าใจและจากประสบการณ์ของเราเอง นะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนั่นก็ไม่ต้องตกใจว่าจะมีแบบฝึกหัดอะไรประหลาดหรือแบบมันง่ายอย่างเงี้ยจะต้องทำด้วยเหรอถ้าทำพี่ว่าน้องก็จะได้ถ้าไม่ทำก็ไม่ว่าแต่ถ้าตอนปลายวีคคนอื่นเขาดีกว่าเนี่ยก็จะช่วยอะไรไม่ได้ก็คือลองทำดีกว่าสนุกดีนะคะเพราะฉะนั้น
คือเรายื่นให้แต่จะรับไม่รับก็พิจารณาแต่ทำดีกว่านะ
ก็คือ ใช่พื้นฐานอันนี้เพื่อให้น้องๆได้มีวิจารณญาณของตัวเองอย่างเต็มที่ นะแล้วก็อาจารย์ทุกท่านจะช่วยดูอีกทีว่ามันถูกทางและเหมาะสมไหมมากกว่าไม่ได้แบบว่าอันนี้ต้องร้องแบบนี้เลิกเราไม่ทำ ไม่สนุกนะแล้วก็ไม่สามารถสร้างศิลปินจาก12คนนี้ได้เลยนะคะงั้น เราก็เลยจะแบ่งว่า อันนี้ก็จะรับผิดชอบเรื่องของการใช้เสียงมากหน่อย นะคะคุณครูจะมีวิธีมาช่วยแต่ว่าไม่ขัดกับของเดิม แน่นอนนะคะ ครูแก๊ปก็จะมาเสริมความรู้ในเรื่อง part ของดนตรีให้มากขึ้นแล้วเดี๋ยวก็จะมีเวิร์กช็อปทำกันเป็นกลุ่มนะคะครูปุ้มครูบีครูปอยก็จะช่วยกันเจาะเข้าไปอีก เพื่อให้
ดึงศักยภาพของเรามาแล้วก็ดึงเสน่ห์
ใช่ สิ่งที่ดีของเราออกมานะคะทุกเรื่องเลยนะ
นะคะ ค่ะ